ใช่
นักเรียนหัวใจเกษตรทำเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็เลิกโรงเรียนมาตอนนี้อายุน้องอายุน้องสิบแปดปี
ครับ
ค่ะ
อายุมันสี่เดือน
สี่เดือน
สี่เดือนตั้งแต่ไปตรวจไล่มาวันนี้สี่เดือนใหญ่ที่สุดแล้วภูมิใจไหมครับ
ภูมิใจครับ ดีครับ
ครั้งไม่ต้องมาอยู่ใกล้ๆครับดูดูใกล้มองไม่เห็นนะครับต้องมองไกลๆฮะโอ้โห
โอ้โหเป็นไง
ถ้าพี่น้องดูจากมือถือดูจากอ่ายูทูบนะครับ อะไรก็แล้วแต่ถ้าเรามีใจที่ดีเอาใจบวกกับแรงเป็นทุนทุกอย่างได้มาอย่างแน่นอน สวัสดีครับพี่น้องผมนายเขตตันปิงนะฮะวันนี้เรามาตรวจเช็คสุขภาพมันของน้องเนมสวัสดีพี่น้องหน่อย
สวัสดีครับ
เกษตรวันหยุดครับก็ยังเรียนอยู่เนาะยังเรียนอยู่ตอนนี้เรียนที่ไหน
พักดีครับ
เรียนอยู่ชั้นไหนแล้ว
ปีสามครับ
ปีสามวันจันทร์ถึงศุกร์ไปเรียน
ครับ
เสาร์อาทิตย์มาทำเกษตรอืมอืมนักเรียนหัวใจเกษตรพี่น้องอ่าเรียนด้วยแล้วก็ทำเกษตรด้วย
ใช่ครับ
ครับ
ง่ายๆเลยเนาะเอามันมันปีเนี่ยเนาะไปจ่ายค่าเทอม
ครับ
พี่น้องครับใครสนับสนุนทุนก็ได้นะครับ <laughs> บางคนบอกว่าไม่มีเวลา
ใช่ครับ
เนาะเนมเนาะเนมก็บอกว่าผมมีเวลาสองวันทำแค่สองวัน
ครับ
ทั้งหมดนี่กี่ไร่
สามไร่ครับ
สามไร่โอ้โหพี่น้องเกษตรวันหยุดทำสามไร่แล้วพี่น้องจะงามอย่างนี้แค่ห้าไร่จะเอายาไม่ทันใช่ไหม
วันนี้วันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
ครับ
ครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภออะไรคะ
อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองกำแพงเพชร
ตำบลอะไรคะเนี่ย
ตำบลอะไร
นาบอกคำครับ
นาบอกคำอ๋อบ้านนาบอกคำบ้านเราโอ้โห
เราลืมแนะนำตัวไง
ดูหน้าดูตานึกว่าคนขานุ
เป็นลูกของพ่อวินแม่แมวครับ
แล้วแม่แมว
นี่
แม่แมวคนไหนคะ
คนนี้คนนี้คนนี้
นี่ครับ
อ๋อไม่เลยนะคะ
เห็นพ่อทำ
พ่อท ใช่ครับ
ทำได้ ก็
อยากมั่ง
ก็อยากจะเป็นส่วนตัวบ้าง
ใช่ครับ
เลยจะได้สามไร่
ครับ
โอ้โหพี่น้องครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่านักศึกษาหัวใจเกษตรเนาะหรือว่านักเรียน
ครับ ใช่
นักเรียนหัวใจเกษตรทำเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็เลิกโรงเรียนมานะก็ลองมาดูว่าผลงานเป็นไงปลูกวันที่เท่าไหร่จำได้ไหม
ครับ
วันที่หก
วันนี้
นา
หกมีนามีนา
ได้สี่เดือน
ใช่ครับ
เมษาพฤษภามิถุนา
กรกฎาคมวันนี้วันที่หก
กรกฎาอันนี้กรกฎาแล้วเหรอโอ้โห
สี่เดือนพอดีค่ะ
สี่เดือน
สี่เดือนจับเบ้เลย
พี เค เอ็ม หกศูนย์ครับ
พี เค เอ็มหกศูนย์
โครงการนับหนึ่งครับ
โครงการนับหนึ่งนะครับเราเราเรามาดูว่ามันเป็นยังไง
ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะ
สี่เดือนแล้วสี่เดือนแล้ววันนี้พี่น้องต้องขออนุญาตหากินริมๆพี่น้องรู้สึกว่า เอฟ ซี ยุงนะฮะอ่า
บุบบับบุบบับเลยนะคะ
เยอะนะฮะช่วงนี้นะร้อนชื้นอ่ะ
บินให้ว่อนเลย
คุยเลยคุยเลยคุยเลยอ่ะเนมลองลองดูลองดู
ค่ะ อ่ะ เรามาตรวจเช็คสุขภาพดูก่อนเลยนะคะ
ลองดูผลงานของเราสี่เดือน
เสียมน้ำ
เดี๋ยวโทษนะคะ
สี่เดือนเป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยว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 ถอดเลยถอดเลย
อ่ะถอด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 ก่อน
ถอดสามหยดเลย
อืม
วันนี้เราจะมาเล่นซ่อนแอบกันครับ
อืมพี่น้องครับ
โอ้สี่เดือนนะ
อย่าอยู่เฉยๆนะครับพี่น้องอย่าเข้าสู่สมาธินะครับเพราะไม่งั้นยุงนะฮะ ยุงเยอะยุงเยอะอ่าเป็นยังไงบ้างครับ
อันนี้ความสูงของต้นของน้องเขาเท่าไหร่คะ
วันนี้ อ่าน่าจะอยู่ที่ประมาณสองเมตรนะฮะ
โดยเฉลี่ย
สองเมตรเกือบเกือบสองเมตรละนะได้สบายสบาย
สี่เดือนนะคะ
สี่เดือนสี่เดือนสองเมตรโอ้โห ก็แสดงว่าความสูงของน้องมันเราเดือนละห้าสิบเซน เนาะสี่เดือนก็สองเมตรพอดี
ใครจะไปเชื่อ
ถ้าอย่างนั้นอีกหกเดือนหกเดือนถ้าเกิดว่าทางโรงเรียนหรือว่าทางมหาลัยบอกว่าน้องเนมครับได้กำหนดชำระงวดนะคะก็คือค่าเทอมก็สามารถขุดได้เลยสำหรับน้องๆครับที่เป็นนักศึกษานักเรียนนะฮะเราก็ไม่ต้องทำเยอะอย่างน้องเนมนะครับก็ทำแค่เสาร์อาทิตย์แล้วก็เป็นถือว่าเป็นการออกกำลังกายศึกษาเรียนรู้สามไร่กำลังดีนะสามไร่ถ้าเรามาตรฐาน standard โครงการนับหนึ่งคือแปดตัน สามแปดยี่สิบสี่ก็คือสองพันสี่
มีคน
เนาะสองพันสี่อ่าก็สองพันสี่ราคาตันละ ประมาณ สองพันห้าร้อย เนาะสองพันห้าร้อยถึงสามพันก็ได้ละ หกหมื่น กว่าบาทนะกับสามไร่ หกหมื่น เจ็ดหมื่น แต่ถ้าว่ามันทรงนี้แล้วก็สภาพสี่เดือนได้ขนาดนี้เราการันตีชั่วโมงนี้จากประสบการณ์เรายี่สิบกว่าปีเนี่ยประมาณไร่ละสิบตัน
พันห้าแล้วขึ้นแล้ว
ไร่ละสิบตันนะฮะไร่ละสิบตันนะพี่น้องนะสภาพนี้ไร่ละสิบตันสิบตันคูณ สามพัน ก็ สามหมื่น แต่มันมีสามไร่ก็ประมาณ เก้าหมื่น กลายว่าน้องเนมนะครับไม่ต้องพึ่งป้าแมวเลยเพราะว่า หนึ่งปีเขาสามารถเรียนไปด้วยและเป็นเกษตรวันหยุดนักเรียนหัวใจเกษตรเนี่ยสามารถมีเงินเก็บนะแล้วก็ส่งค่าเทอมด้วยปีละ เก้าหมื่น เป็นที่น่าสนใจนะสำหรับเด็กๆที่ว่าไม่มีทุนก็เอาแรงครับเอาแรงเป็นทุนครับพี่น้องเอาแรงเป็นทุน อะไรก็แล้วแต่ถ้าเรามีใจที่ดีเอาใจบวกกับแรงเป็นทุนทุกอย่างได้มาอย่างแน่นอนเดี๋ยวเรามาดูแล้วก็เงียบเงียบมันเป็นยังไงครับพี่น้องโอ้โหพี่น้องครับ
ตรงนี้ โอ้โห
พี่น้อง
สี่เดือนค่ะ
สี่เดือนพี่น้องคนกับมันเนี่ยพอๆนะครับคนก็ตัวใหญ่พี่น้องหัวก็ใหญ่ตายแล้ว ไหนเดี๋ยว
เนมอยู่ปีอะไรคะ
ปีสามครับ
ปีสาม
ปีสามแล้วปวชหรือ
ปวชปวชครับ
ปวชปีสามถ้าเทียบก็คือมหกเนาะ
ใช่ครับ
อ่าก็คือเด็กมหกพี่น้อง
อายุเท่าไหร่คะ
อายุมัน
อายุน้อง
ตอนนี้อายุน้องอายุน้องสิบแปดปี
ค่ะ
อายุมันสี่เดือน
สิบแปดกับสี่เดือน ผู้การมีอะไร
ขอขอขอ
ผู้การมีอะไรจะบอกพี่น้องไหม
วันนี้วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ
วันนี้วันที่หกค่ะ
หกกรกฎาคมอีกหลายวันเลยนะอีกหลายวันเลยนะก็ถือว่าได้อย่างเงี้ยก็ถือว่าได้ที่หนึ่งละนะได้ที่หนึ่งของรุ่น เบอร์หกศูนย์ก็ไปคิดเอา
ใช่ครับ
ให้เหลือสองตัว <laughs> นะบอกอะไรเยอะไม่ได้ จะบอกจังๆว่า อายุสิบแปดแต่จริงๆแล้วมันได้แค่สิบหกดูเอาเงี้ยดีกว่าเอาชัวร์ๆเลยว่ามีกี่หัว
ค่ะ
มีกี่หัวก็ตามนั้น มีกี่หัวตามนั้นเลยนะครับ เพราะเราพูดอะไรไปมันไม่ดีนะเพราะคนที่คนไม่ดีมาได้โชคเดี๋ยวอายุจะสั้น
เอ๊บ้านนี้เขาปลูกมันหัวใหญ่หรือเปล่าคะเนี่ย
เดี๋ยวขอขอไล่นิดหน่อยหมองคำ
เอ๊มือใหม่จริงหรือเปล่าเนี่ยคะป้าแมว
โอ้ เดี๋ยวถามนิดนึง
ครับ
ความรู้นี่ได้มาจากไหนครับบอกพี่น้อง
จากผู้การครับ
จากผู้การ
เห็นของพ่อได้ดีเห็นของพ่อด้วยใช่ไหม
แล้วนี่ตามระบบใช่ไหมเจ็ดวันฉีดใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช้อะไรฉีดครับ
ยาครับ
ปุ๋ยยาผู้จัดการมัน
ใช่ครับ
ชุดนี้ครับชุดนี้ของดีก็ต้องขายครับ
โอ้โห
นี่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 
นี่ครับพี่น้อง
มันสี่เดือนใส่ปุ๋ยอะไรดีนะคะ นี่เลยนะคะฉีด
นี่ครับพี่น้องนี่ขายของ
ปุ๋ยทางใบอย่างเดียวนะ
นี่มาขายของ
ปุ๋ยผู้จัดการมันค่ะ
อันนี้อันนี้ผู้การจ้างให้ขายของให้ใช่ไหม
ไม่ครับ
จ้างยังไงจ้างอย่างเงี้ย
เอา
นะคุ้มไหมคุ้มไหม
คุ้มครับ
ทำไมผู้การให้คำไร่เดียวทำไมจะทำตั้งสามไร่เพราะอะไร
อยากได้เยอะๆค่ะ
มั่นใจ
ครับ
มั่นใจ
มัน
อันนี้คือโครงการนับหนึ่งใช่ไหม
ครับ
แม่ยุให้ทำหรือว่าทำเอง
ทำเองครับ
โอ้ทำเอง กติกาเจ้าของนับครับอย่าเพิ่งเอาแขนวัด
อ่า เดี๋ยวเราเก็บอุปกรณ์เราก่อนเบื้องหลังของน้องเนมนะคะ
อ่าเก็บก่อนก่อนก่อนอืมโอเค
ก็คือปุ๋ยผู้จัดการมันค่ะ เราฉีด
ใช้ตามระบบเนาะ
อันนี้เนมเราฉีดทาง
เจ็ดวันฉีด
เจ็ดวันฉีด
ใบอย่างเดียวใช่ไหมคะ
บอกแล้วอย่าเจ็ดวันฉีด
ใช่ครับ
อันนี้เราได้ใช้ปุ๋ยทางดินหรือเปล่าคะ
ถ้าเจ็ดวันฉีด
ใช้แต่
ลอง
รองพื้นครับ
ลองพื้นก็คือปรับปรุง
อ๋อนี่นี่
คาสาวะ
นี่
ดิน
ใช่ครับ
นี่นี่นี่ลองพื้นนี่เอ
ตรงนี้
อ่า ก็คือปรับปรุงดิน
เดี๋ยวพี่น้องอย่าเข้าใจว่าใช้ปุ๋ยนะฮะ
ใช่
ไม่ใช่นะครับเรามีสารปรับปรุงดินเพื่อปรับให้ความเป็นกรดเป็นด่างมันน้อย
ครับ
cassava ชนิดเม็ด
และ ให้เขาพร้อมในการที่จะดินให้เหมาะนะ
ค่ะ
โอเค
อ่าเรา
นับเลยครับดังๆครับ สี่เดือน
อุ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง
ลุย
แป๊บนึง ใจเย็นๆ โอ้โห เครื่องร้อนกันจั
ตื่นเต้นตื่นเต้น อันนี้ขนาดไม่ได้ดีดไม่ได้กินกาแฟยังดีดขนาดนี้ครับ
ง ยุงดีนะคะ อ่า โอเค เริ่มเลยเลยค่ะ
นับเลยครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สิบสี่สิบห้าสิบหกครับ
โอ้ ผมบอกแล้วผมบอกแล้วผมไม่อยากจะบอก
มันมีข้างล่างครับ
นะ เอาละสิบหกหัวพอ
อ่ะเดี๋ยวเราจะวน
เดี๋ยวจะเคลื่อนเดี๋ยวจะเคลื่อน
เดี๋ยวเราจะวนนะคะ
เดี๋ยวจะเคลื่อน
วนให้
เอาสิบหกหัวพอ
ดู
เอาสิบหกพอเอาแค่เห็นพอที่เหลือไปลุ้นเอาดีนะครับพี่น้องมาก่อนการครับพี่น้อง
นิดนึง นิดนึงนะคะ
คุณปิยฉัตรบอกสวยมากหัวดกมาก
สี่เดือน
นี่นะคะดู
เลยค่ะ
ครับ
ขนาด
คุณสมชายบอกต้นเล็กแต่หัวไม่เล็ก
ครับ
อ่า นี่นะคะ ขออนุญาตให้พี่น้องได้เห็นโดยรอบเลยค่อยๆนะคะ
โอ้โห
ระวังกิ่งก้าน อุ้ยอุ้ยอุ้ย เสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ
เสียงใบครับ
ยังมี เอฟ ซี นะน้องโอ้โหแตกสม
เดี๋ยวผู้การนี่นี่นี่แอดมินอะไรเนี่ย เนี่ยเนี่ยขอ ขอตรงนี้หน่อยอธิบาย
เอฟซีครับ
เอฟ ซี เอฟซี
การแตกสมครับแต่
เดี๋ยว
คือ
คืออธิบายให้น้องให้ฟังหน่อย
คืออะไรครับรู้รู้ไหมครับเดี๋ยวมันจะเป็นหัวหมดเลยครับพี่น้อง
ทำไมเขาแยกออกมาอย่างนั้นน่ะ อย่างขาอย่างนั้นน่ะ
ก็นี่คือการขยายเซลล์ครับพี่น้องการขยายเซลล์และผมบอกเลยนะครับพี่น้องอีกสิบห้าวันหรือเดือนหน้านะฮะเดือนแม่เนาะเดือนเดือนหน้าเดือนแม่เนี่ยคือเดี๋ยวผู้การพัฒนาสูตรนะครับ
โอ้โห
advance กว่านี้อีกสองเท่านะพี่น้องอือหือ
ปึ๊บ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 โอ้โห
นะ
เดือนหน้าก็เป็นเดือนที่
สิงหา
สิงหา
ครับเดือนแม่เดือนแม่เดือนสิงหานะครับเดี๋ยวคลอดนะฮะเดี๋ยวคลอดอีก
แปด
นี่
สอง product นะฮะจะให้น้องเนม
อ๋อค่ะ
advance กว่านี้ครับพี่น้อง
อืม
พี่น้องครับไม่ต้องมาอยู่ใกล้ๆครับดูดูใกล้มองไม่เห็นนะครับต้องมองไกลๆฮะโอ้โห
โอ้โห เป็นไง
ถ้าพี่น้องดูจากมือถือดูจากอ่า YouTube นะครับ ดูจากไลฟ์สดนะครับ อาจจะดูว่ามันเล็กนะครับพี่น้อง
ค่ะ วันนี้ทาง YouTube ไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ แต่เก็บภาพชัดๆ ให้กับพี่น้องได้เห็นชัดเจนนะคะ
แปดโล
แต่เราไลฟ์สดทาง Facebook Page ค่ะ ผู้จัดการมันดอทคอม
เจ็ดโล
ค่ะ อยู่ขณะนี้
มีใครให้ใหญ่กว่านี้ไหมครับ
วันนี้ทาง YouTube อยากให้พี่น้องได้เห็นภาพที่ชัดเจนนะคะ
สี่เดือนพี่น้องสี่เดือนตั้งแต่ตั้งแต่ไปตรวจไล่มาวันนี้สี่เดือนใหญ่ที่สุดแล้ว
โอ้โห
โอ้โห
สี่เดือนมามาโอ้โห
มาดูครับมาดูครับมันสี่เดือนพอดีครับ ป้าป้าพรมาดีครับป้าพร มาดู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 มันสี่เดือนเป็นยังไงครับ
เข้ามาเข้ามา
โอ้เดี๋ยวก่อน
มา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 
มีหัววะ
หัวอยู่ไหนหัวอยู่ไหนหัวอยู่ไหน
หก หัว
สิบหกหัว
หัว
สิบหก
เป็นไงเป็นไงคะป้าพร
เป็นไง
สวยนะ
สี่เดือนเป๊ะ
สวยเนาะ
เร่งขึ้นต้นอะไรที่เนี่ยดูต้นยังใหญ่เลยไอ้เนม ไอ้เนมต้นใหญ่จังโอ้ต้นจะเท่าหัวแล้วเนี่ย
ดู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 นะคะ
เดี๋ยวก็หัวใหญ่
หัวใหญ่นะคะ
เนาะโอ้โหนี่หัวใหญ่เนาะ
อันนี้เนมเป็นไงมั่งเห็นหัวแล้วเป็นไงเห็นเง่ามันของเรา
โอ้โหเท่าแกนเนมดูเท่า
ดีครับ
โอเค
แกนเนม
ถ้าแก่เนม
โอ้เท่าแกนเนม
อายุเท่าไหร่นะสิบแปด
สี่เดือน
สี่
สิบแปดเนาะ
สิบ
อ๋อ
สิบแปด
แปดครับ
คนอายุสิบแปดปี
ปลูกมันได้สี่เดือนแล้วตอนนี้เรามาดูมันผลงานเราเป็นไงครับ
ปลูกมันได้สี่เดือน ภูมิใจไหมครับ
ภูมิใจครับดีครับ
โอ้
ข้างในใหญ่กว่านี้นะ
อ่าล่ะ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 โอ้พี่น้อย
พี่น้อยบอกข้างในใหญ่กว่านี้
จริงอะ โอ้มันระบบผู้จัดการมันนี่ข้างในใหญ่ไปเดี๋ยวไปดู
จริงนะเขาคุยไว้นะ
คนลุกหมดตัว
ไป ผู้การ
เดียว
ผู้การ
ใหญ่หัวเดียวครับ
พี่น้อยบอกว่า มันริมหัวไม่ใหญ่
มีข้างในใหญ่กว่านี้เดี๋ยวเราไปนะครับวันนี้ยุงใหญ่จะเยอะไม่เป็นไรครับวันนี้เพื่อพี่น้องนะครับเดี๋ยวเรายอมให้ยุงกัด
ไม่เป็นไรลุย แต่เราต้องค่อยๆเดินเรากลัวกิ่งมันเขาหักนะคะ
วันนี้ วันนี้วันนี้ให้ดูหัวเดียวครับ หัวเดียวพอ
อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอามาฟังไว้เปล่า
เราจะข้ามไปนะพี่น้อง
สี่เดือน
เดี๋ยว
กระป๋องกาแฟพี่น้อง
น้ำน้ำ
เฮ้ยทำไมไม่คุยให้หมดไม่
น้องครับ พี่น้องครับขอขอน้ำหน่อยครับ
เดี๋ยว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 
โหใหญ่กว่าโหสวยครับพี่น้อง
ชุลมุนนะครับ
เอ๊ะใครมาแอบฝังไว้หรือเปล่าครับเนี่ย
อะไรผู้การ
นี่ไง
เดี๋ยวผู้การบังอะ
เดี๋ยวเอาน้ำมันมาแล้วมองไม่เห็นมองไม่เห็น เอาน้ำมองไม่เห็น
เฮ้ยเฮ้ยเอาน้ำมาแล้วสิ
ไม่ให้เห็นก่อน
ทำหนึ่งได้ร้อยทำน้อยได้มากระบบผู้จัดการมันลุย ไอไม่มัน
ผู้จัดการมัน
ไอไม่มัน
ผู้จัดการมัน
ไอไม่มัน
ผู้จัดการมัน